நிஜமா பார்த்தேன். உண்மையா
เจมส์บอกว่าในคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนอนหลับอยู่ในห้อง เจ้าตัวก็รู้สึกวังเวงแปลกๆ เหมือนมีบางอย่างกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ และเมื่อลืมตาขึ้นมาดู ก็ได้พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ลักษณะท่าทางดูคล้ายกับผีโผล่ออกมา คืนนั้นเขากลัวมาก และยังจำเหตุการณ์ทุกอย่างได้ดี จึงได้ทำคลิปจำลองเหตุการณ์นี้ขึ้นมา เพื่ออธิบายในสิ่งที่เขาได้เจอในคืนนั้น โดยทันทีที่เขาได้ลืมตาขึ้น เจมส์ก็สังเกตเห็นหัวของผู้หญิงคนหนึ่ง ค่อยๆปรากฏอยู่ที่ปลายเตียง เธอคนนั้นมีใบหน้าที่น่ากลัว แถมยังส่งยิ้มแสยะหน้าสยอง นอกจากนี้เสียงหัวเราะก็ฟังดูเยือกเย็น เขาสงสัยว่าเธอเป็นใคร จึงรีบลุกจากเตียงไปตรวจสอบ แต่เมื่อเขาเดินไปดูที่ปลายเตียง หญิงสาวในความมืดนั้นก็หายตัวไปแล้ว
Saw this in my bedroom.
ก่อนที่จะมีเสียงตึงตังดังมาจากด้านข้าง เมื่อเจมส์ได้หันไปดูด้วยใจที่หวาดเสียว เขาก็พบกับผู้หญิงคนเดิมกำลังหมอบอยู่ที่พื้น สักพักผู้หญิงคนนั้นก็คลานเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็ว เจมส์เองก็ตกใจกลัวมาก วิ่งหนีชนนั่นชนนี่ระเนระนาด นับเป็นค่ำคืนที่ฝังใจเขามาก จนต้องทำคลิปออกมาบอกคนอื่นแบบนี้ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เจ้าของบ้านได้ถูกบางสิ่ง หลอกหลอนคาห้องนอนของตนเอง เธอคนนี้เป็นสาวโสดที่อาศัยอยู่ในบ้านเพียงลำพัง หญิงสาวกล่าวว่าคืนนั้น เธอกำลังจะเข้านอน go to sleep หลังจากที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน แต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้ากลับทำให้เธอต้องผวาจนนอนไม่หลับ เธอได้สังเกตเห็นว่ากระเป๋าผ้าที่ห้อยอยู่ตรงมือเปิดประตูมันกำลังแกว่งไปมาเองอย่างแปลกประหลาด ทั้งๆที่ในตอนนั้นก็ไม่ได้มีลมโกรกเข้ามาเลยในห้อง ระดับความหลอนของห้องนี้ก็เริ่มเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ เพราะหลังจากนั้นหนังสือที่วางอยู่บนชั้นวาง ต่างก็ร่วงลงมากองกับพื้นกระจัดกระจาย ต่อมาไฟนอกห้องมันก็ได้เปิดเอง ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือมันมีอาการติดติดดับดับเหมือนมีคนสลับสวิตช์ไฟอยู่ตลอดเวลาหรือไม่ก็มีพลังงานบางอย่างเข้ามาในห้องนี้ เพียงไม่นานนั้นเจ้าของห้องก็เห็นกับอะไรบางอย่างที่เหมือนกับศีรษะปรากฏอยู่ที่บานประตูอีกทั้งดูเหมือนว่าสิ่งนั้นจะมีดวงตาอีกด้วย หญิงสาวไม่รู้เลยว่าตอนนี้เธอกำลังเผชิญหน้าอยู่กับอะไร สิ่งนั้นจะเป็นปีศาจหรือภูตผีใดๆในสากลโลกแต่ตอนนี้เธอก็ไม่สนใจแล้วจึงรีบหันหน้าหนีและนอนคลุมโปง เนินเขาด้านล่างนี้มีเมืองเล็กๆตั้งอยู่ โดยแฟนคลับของลูอิสได้ส่งข้อมูลมาให้แก่เขาเรื่องคือชาวเมืองหลายคนเคยเห็นแม่มดตัวจริงเพ่นพ่านอยู่ที่นี่ทันทีที่ลูอิสนั้นรู้ข่าวเขาจึงได้นำทีมงานมาที่นี่เพื่อพิสูจน์ความจริง โดยเขาได้เดินลงไปตามเส้นทางถนน เวลานั้นทั้งสองก็พยายามตามหาบริเวณต้องสงสัย เดินกันไปได้สักระยะหนึ่งขณะนั้นทีมงานของลูอิสก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆเมื่อเขาซูมกล้องเข้าไปดูก็พบว่าสิ่งนั้นดูเหมือนผู้หญิงที่สวมชุดขาวกำลังยืนอยู่ในความมืด และหลังจากนั้นเพียงไม่นานหญิงสาวคนดังกล่าวก็ค่อยๆหลบตัวและหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทั้งสองสงสัยว่านั่นอาจจะเป็นแม่มดที่ชาวเมืองนั้นลือกัน จึงได้รีบตามไปดูแต่ณบริเวณที่เกิดเหตุพวกเขาก็ไม่เห็นใครอีกแล้ว
Ay, cabrón. Mira, allá hay alguien, allá hay alguien.
¿Qué pasó, Luis?
Buenas noches. Mira.
จนถึงอย่างนั้นทั้งสองก็ยังเชื่อว่าแม่มดอาจจะต้องวนเวียนอยู่แถวๆนี้ เกือบครึ่งชั่วโมงผ่านไปลูอิสและทีมงานของเขาได้เดินกันมาถึงลานกว้างและมีสิ่งก่อสร้างบางอย่างตั้งอยู่อย่างโดดๆและเป็นอีกครั้งที่ชายคนนี้ซูมกล้องเข้าไปแล้วก็ได้เจอกับสิ่งแปลกๆอีกรอบเพราะสิ่งที่เขาได้เห็นนั้นก็คือผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่บนสิ่งก่อสร้าง ซึ่งลักษณะท่าทางก็ดูคล้ายกับคนที่พวกเขาได้เห็นไปตอนต้น เธอคนนั้นยืนนิ่งอยู่สักพัก ก่อนที่จะค่อยๆเดินแล้วหายตัวไปอีกรอบ
Avienta toda la luz, ¿eh?
Está toda la luz.
Agarra, mira, mira, ahí va caminando.
Sí, está en la azotea.
Oye, no inventes, es una señora, Odín.
No inventes.
Es la misma.
ด้วยความคาใจและสงสัย ลูอิสและทีมงานจึงตามไปดู ก่อนจะพบว่าสิ่งก่อสร้างที่เห็น มันคือบ้านร้างเก่าๆ ใกล้ๆกันบริเวณนั้น ก็มีซากปรักหักพังมากมาย ซึ่งผิดวิสัยมากที่ใครจะไปอยู่ตรงนั้น และตรงนี้ก็เหมือนจะถูกสร้างให้เป็นห้องพัก ทั้งสองเห็นว่ามันแปลกๆ จึงได้ลองไปสำรวจดูสักหน่อย ด้านในมีเสื้อผ้าอยู่สองสามผืนและบนผนังก็ยังถูกขีดเขียนเป็นดาวหกแฉก อีกทั้งบนพื้นก็มีเทียนที่จุดไฟเอาไว้หลายเล่ม
Hay veladora. Esta ropa ya se ve de... Espérame, ya sé cómo.
ลูอิสนึกพิเรนอะไรขึ้นมาได้ จึงได้ใช้ไฟที่เทียนนั้น จุดเผาไปที่เสื้อผ้า ความตั้งใจของเขาคือจะทำลายถิ่นอาศัยของแม่มด และเมื่อการกระทำเสร็จแล้ว ทั้งสองก็ได้ยุติภารกิจไว้เพียงเท่านี้ ติชชี่และเพื่อนๆ ได้ข้อมูลมาจากชายคนหนึ่ง ว่าในป่าลึกที่พวกเขาจะไปในคืนนี้ มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับบูชายัญมนุษย์ ซึ่งระหว่างที่พวกเขากำลังเล่าประวัติ ทั้งหมดก็เหมือนจะได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างดังอยู่ใกล้ๆ จังหวะนั้นเองกล้องที่พวกเขาได้ตั้งไว้ มันก็สามารถจับภาพบางอย่างที่มีรูปร่างเลือนราง
ஒரு முறை தான் நடக்குமா. இது சொல்லும் போது எனக்கு ரொம்பவும் பயங்கரமா இருந்துச்சு. அது மட்டும் இல்லாமல் அதுவும் இந்த மர்மமான துரு பூஜையை வந்து இங்கே வந்து கூடு விட்டு கூடு பாயிறது. அதாவது
หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ลุกขึ้นและเดินเข้าไปในป่าดังกล่าว ทิ้งให้ชายอีกคนนั้นอยู่เฝ้าเต็นท์ เพียงไม่นานติชชี่และเพื่อนๆ ก็ได้ยินเสียงร้องบางอย่างดังออกมา ใกล้ๆกับบริเวณที่พวกเขาอยู่ ระหว่างที่กำลังเดินไป เสียงร้องดังกล่าวก็ดังออกมาเป็นระยะ
இருக்குமா இருக்கணும்.
காடே ஆக்ரோஷமா இருக்கா?
ஆ, ஒரு அமைதிக்கு பின்னாடி ஒரு இது இருக்கும்பாங்களே.
யாரு?
ஏய், கதற சவுண்ட்ரா.
அண்ணா, என்னண்ணா கதற சவுண்டு கேக்குது?
யாரோ கதறாங்க.
இல்லை, யாருண்ணா?
யாரையோ பார்த்தேன், நிஜமா பார்த்தேன். சொன்னேன்ல,
அண்ணா, பின்னாடி கேக்குதுண்ணா சவுண்டு.
யாரையோ பார்த்தேன் ஜாகிரு.
จนเดินกันไปได้อีกสักพัก ครั้งนี้ทั้งหมดก็สังเกตเห็นถึงแสงไฟกลมๆอะไรบางอย่าง ไม่ไกลไม่ไกลจากจุดที่พวกเขาอยู่นัก จนเห็นว่าเป็นกองไฟ และข้างๆกองไฟก็มีชายคนหนึ่งที่ทำตัวแปลกๆอยู่ ใกล้ๆกันนั้นติชชี่และเพื่อนๆได้สังเกตเห็นผู้หญิงอีกสองคน พวกเขาเดาว่าคนเหล่านี้อาจจะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ทำพิธีกรรมบูชายัญมนุษย์ในป่าแห่งนี้ ด้วยความที่พวกเขาเองก็กลัว จึงทำได้เพียงสังเกตการอยู่ใกล้ๆ ก่อนที่จะเห็นว่าหมู่คนเหล่านั้นเริ่มเต้นรำเหมือนจะทำพิธีกรรมแล้ว
உங்களை பார்த்தா உயிரோட போக முடியாது. அவ்வளோ பயங்கரமா சிரிக்கிறான். நான் ஏதோ பண்றான். பக்கத்துல நிற்கிறா, லைட் எரியுது, பக்கத்துல நிற்கிறாரு.
สักพักชายคนนี้ก็มีอาการแปลกไป จู่ๆเขาก็ทิ้งกล้องและเดินไปหาหมู่คนที่ทำพิธีกรรมอยู่ หลังจากนั้นเพียงไม่นาน ร่างกายของเขาก็ได้ล้มลง เพื่อนๆของเขาที่ดูอยู่ห่างๆ ก็คิดว่านี่มันไม่ปกติแล้ว จึงได้รีบกลับไปที่เต็นท์เพื่อขอให้ชายอีกคนมาช่วย
பக்கத்துல போயிட்டாரு. மந்திரம் ஏதோ போடுறான். எனக்கு இருந்தா என்ன ப்ளீஸ் நல்லா வேண்டிக்கணும். ஏன் ஏன் என்னண்ணாச்சு? ஐயோ, அசிங்கம் பண்ணிட்டானா? ஐயோ,
ทั้งหมดระดมพลกันไป เพื่อจะไปช่วยเหลือเพื่อนคนดังกล่าว ระหว่างทางนั้นก็ได้ยินเสียงกรีดร้องดังออกมา จนเมื่อกลับมาถึง เพื่อนของเขาก็ถูกมัดห้อยหัวอยู่ตรงกองไฟ และชายคนข้างๆก็เริ่มทำท่าทางแปลกๆ เหมือนจะบูชายัญเพื่อนของพวกเขา ซึ่งขืนช้าไปกว่านี้ เพื่อนของเขาอาจจะไม่รอด จึงได้ตัดสินใจบุกเข้าไปช่วยในทันที ชายปริศนาได้เห็นก็ตกใจและรีบวิ่งหนีหายเข้าไปในป่า โดยปกติแล้ว ดีเป็นคนที่ชอบสำรวจป่าเป็นชีวิตจิตใจ และในวันนี้เธอก็ได้มุ่งหน้าเข้าไปในป่าของรัฐโอไฮโอ ซึ่งครั้งนี้เธอก็มาแบบไม่มีข้อมูลอะไร กะว่าจะมาสำรวจเอาดาบหน้า หลังจากสำรวจกันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง จู่ๆดีก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เธอถึงกับต้องขนหัวลุก เมื่อได้มีรูปร่างสีดำปรากฏที่ด้านหน้า และตาของมันก็ยังส่องประกาย ดูยังไงแล้วก็ไม่ใช่สัตว์ป่าทั่วไปแน่ๆ สิ่งนั้นจ้องมองดีกลับมาจากความมืด และเหมือนว่ามันจะกำลังขยับตัวด้วย ทำให้หญิงสาวกลัวจนต้องรีบหันหน้าหนี
Yeah. Hi. Yep. Yep. I gotta get down.
แต่ไม่ว่าจะหนีไปทางไหน ก็โดนสิ่งนั้นขวางหน้าอยู่ตลอด จนกระทั่งตอนที่รูปร่างสีดำได้ยืดยาวและสูงขึ้นแบบผิดปกติ เมื่อดีเห็นแบบนั้นก็ไม่ขออยู่สำรวจที่นี่อีกแล้ว จึงรีบใส่เกียร์หมาออกมาจากในพื้นที่
What is that? What the? It just no!
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม ที่โคโลราโดสปริง ขณะที่ชายคนนี้กำลังสำรวจอุโมงค์ เขาบอกว่าอุโมงค์นี้อาจมีความยาวประมาณหนึ่งไมล์ครึ่ง เมื่อทำใจอะไรเสร็จสรรพแล้ว ชายหนุ่มก็เริ่มเปิดไฟฉาย แล้วค่อยๆย่างเข้าไปในอุโมงค์ทันที ซึ่งก็อันตรายมากนะครับ น้องๆที่ดูอยู่ก็อย่าลอกเลียนแบบเป็นอันขาด ยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่ที่นี่ก็ยิ่งมืดมากขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับบรรยากาศที่เงียบสงัด จนทำให้ได้ยินเสียงฝีเท้า และเสียงน้ำดังก้องอยู่ไปทั่ว
Okay. Hello? Anyone here? This is the spot where it closes off a little bit.
จนมาถึงจุดนี้ ที่เขาบอกว่ามันเป็นจุดโค้งงอทำให้การยืนและเดินลำบากมาก สักพักก็ได้มีเสียงกรีดร้องดังไปทั่วอุโมงค์ เสียงดังกล่าวร้องดังอยู่นาน ประมาณ ยี่สิบ วินาที ในตอนนั้นเขาเกิดอาการกลัวมาก จึงได้รีบวิ่งหนีออกมาจากอุโมงค์
What the fuck? Nope. I'm dipping out. Fuck this shit.
ในภายหลังเจ้าตัวได้บอกว่าระหว่างที่เขาอยู่ในอุโมงค์นั้น เขาได้เห็นถึงบางสิ่งที่มีสีซีดเซียวกำลังเคลื่อนที่เข้ามาหา เห็นสิ่งนั้นอยู่ประมาณสี่วินาที มันน่ากลัวแปลกๆ เขาจึงได้ตัดสินใจวิ่งมาจากอุโมงค์ก่อน ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ที่น่าสนใจมากเลยก็คือ มีเรื่องทำนองนี้เป็นการพูดคุยในอินเทอร์เน็ตจำนวนมาก ว่ามีคนพบเห็นอะไรแปลกๆในอุโมงค์ตามท่อใต้ดินของเมืองนอกอยู่บ่อยๆ
What the fuck? Nope. I'm dipping out. Fuck this shit.
เจดและเมนดี้ได้ผนึกกำลังกับสตีฟและดีแลนเพื่อจะเข้าไปสำรวจในสถานที่ผีสิงที่มีชื่อว่าเมดิสันเซมินารีที่นี่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบ เคยเป็นโรงเรียนสอนศาสนา จนกระทั่งในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ โรงเรียนก็ได้ปิดตัวลงไป หลังจากนั้นอาคารของที่นี่ก็ถูกใช้เป็นที่พักอาศัยของครอบครัวของผู้ที่สูญเสียคนรักในสงครามกลางเมือง กล่าวกันว่ามีวิญญาณมากมาย เหตุการณ์โพลเตอร์ไกสต์คือเรื่องปกติของที่นี่ สมาชิกคนหนึ่งก็เริ่มเล่าถึงประวัติว่าหากมีใครมานั่งอยู่แถวๆนี้ บางครั้งก็จะเห็นเงาดำเดินขึ้นเดินลงตามโถงทางเดิน
Um, a lot of it is associated with this mirror just across the hall. So for some reason, these two rooms are connected, but we've had some really, really intelligent activity just in this area.
A lot of footsteps up here, disembodied voices. Um, if you're sitting in there, sometimes you'll see shadow figures walking up and down the hallway. Like you'll think people are coming up.
สำรวจกันไปได้สักพักหนึ่ง ก็เริ่มมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เมื่อจู่ๆหลังคอของสตีฟได้มีรอยแดง ซึ่งพวกเขาก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน ต่อมาดีแลนก็ได้พูดท้าทายให้ผีช่วยแสดงพลังออกมา ก่อนที่จะมีเสียงผิวปากปริศนาดังขึ้น
Sarah's room, there's
You just, you're super red.
What?
Am I gonna die?
Wait, what? Hold on.
Am I gonna die?
Whoa.
Oh, yeah.
Dude, he's super red.
I feel fine.
Look at that. Oh, something just came through. Pain. Oh, it's a pain.
If you're above us right now, can you stomp your feet? Move a door, whatever you just did, can you do it again?
Is that you? Did you hear that?
Yo, I heard that.
Yo,
That was loud.
that was loud.
หลังจากนั้นทั้งหมดก็พากันขึ้นมาสำรวจยังชั้นบน และดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมาอีกหน โดยดีแลนและสตีฟได้บอกว่ามันเหมือนกับเสียงฝีเท้าของคน สักพักอุปกรณ์ของหญิงสาวคนนี้ก็ส่งเสียงแปลกๆออกมา มันเหมือนเสียงของคนที่พูดว่าด็อกเตอร์ ระหว่างนั้นกล้องเองก็ได้แพนไปที่ประตู ก่อนที่มันจะจับภาพบางสิ่งเอาไว้ได้ สิ่งนั้นคือรูปร่างเลือนรางสีดำเล็กๆที่วิ่งเข้าไปในประตูอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นถึงมันเลย จะมาเห็นอีกทีก็ตอนที่ย้อนดูวิดีโออีกครั้ง
Doctor! Doctor!
It said doctor?
It just said doctor.
Right after we heard a male voice, it said doctor.
Yeah.
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เจ้าของบ้านหลังนี้เจอกับเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้าน ตอนนั้นชายหนุ่มกำลังนั่งทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ แต่แล้วก็มีบางสิ่งมารบกวนเขาจนทำให้ไม่มีสมาธิ เกิดเสียงเคาะดังตึงตังไปทั่วบ้าน จนชายหนุ่มต้องรีบหันไปดูว่าเสียงนั้นมันดังมาจากอะไรกันแน่ เพราะตอนนี้เขาเองก็อยู่บ้านเพียงลำพัง เสียงดังกล่าวเริ่มดังถี่และแรงมากขึ้นทำให้เขาต้องรีบลุกขึ้นไปดู และในขณะที่เขากำลังเดินไป ชายคนนี้ก็สังเกตเห็นรูปร่างบางอย่าง ที่มีลักษณะคล้ายกับคนกำลังเดินผ่านหน้าไป รูปร่างสีดำนั้นได้เดินหายไปที่ชั้นใต้ดินของบ้าน ชายคนนี้เกรงว่าอาจจะเป็นโจร จึงได้รีบตามไปตรวจสอบ
Hello?
และเมื่อเขาลงมายังชั้นล่างได้เพียงแป๊บเดียว ในนั้นก็มีเสียงหัวเราะ ผสมกับเสียงร้องไห้ของผู้หญิง ดังออกมาอย่างน่าขนลุก เขาพยายามย่องย่องดูว่าเสียงนั้นมันดังมาจากตรงไหน แต่พยายามเดินหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ อีกทั้งรูปร่างสีดำที่เดินลงมาก่อนหน้านี้ เขาก็ตามหาไม่เจอเช่นกัน ซึ่งแค่นี้มันก็การันตีได้ว่าเสียงที่เขาได้ยินกับรูปร่างที่เขาได้เห็นนั้น อาจจะไม่ใช่มนุษย์ปกติอย่างแน่นอน ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมและทีมงานได้แบ่ง playlist เอาไว้ในหลายหมวดหมู่ที่คุณอาจจะชอบ ทั้งเรื่องจัดอันดับความหลอน หรือเรื่องเล่าแนวหักมุม และแอนิเมชันที่ทำมาจากเรื่องเล่าของทางบ้าน รวมไปถึงแอนิเมชันที่ทางช่องนั้นภูมิใจเสนอ ก็สามารถเข้าไปกดดูกันได้ที่ playlist แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ